ห้ามให้ใครเปิดดวงเราเกิน2ครั้งต่อปี 2ไม่ใช่เราจะดูศาสตร์ไหนก็ได้ศาสตร์ไหนก็ได้ค่ะอันนี้เอาที่จริตคุณชอบเลยแต่ไม่ใช่ว่าดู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 แล้วก็ดูใน1ปีคุณดูดวงได้2ครั้งเท่านั้นนะคะหมายถึงการเปิดดวงของคุณนะต้อง2ครั้งเท่านั้นแต่การดูเปิดไพ่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะเปิดได้บ่อยๆอันนี้ เพราะว่าไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่อะไรพวกนี้ค่ะจะเป็นการทำนายเร่งด่วนอยู่แล้ว3แก้ดวงนะคะ วิธีการแก้ดวงง่ายมากเลยคุณเชื่อครูไหมครูค้นมาทุกวิธีแล้ว ทำมาทุกแบบ การแก้ดวงที่ดีที่สุดฟังครูนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตกแบบอยากดูดวงทะเลาะกับสามีทะเลาะกับพ่อแม่ทะเลาะกับเพื่อนการเงินไม่ดีการงานไม่ดีความรักไม่รุ่งโรจน์ รู้เลยว่าดวงไม่ดี ไม่ต้องดูหมอเพราะคุณกำลังดูให้ตัวเองอยู่เพราะถ้าคุณดวงดีคุณไม่ดูหมอ เชื่อครูการดูหมอต้องเช็คดวงเท่านั้นนะคะไม่ใช่ดูสุ่ม4สุ่ม5ถ้าหาจริงๆแล้วเขาห้ามเราบอกวันเดือนปีเกิดใครด้วยซ้ำนะคุณรู้หรือยังตามหลักเลยนะคะแต่ทีนี้พอมีการดูดวงขึ้นมาเกิดขึ้นนะคะก็จะมีการเปิดดวงตัวเราให้เขาว่าฉันเกิดอันนี้วันที่เท่านี้เดือนเท่านี้ปีเท่านี้เวลาเท่านี้ตกฟากเท่านี้มันกลายเป็นคุณเปิดดวงตัวเองบ่อยๆดวงมันเพี้ยนมันไม่ได้เป็นไปตามที่มันจะเป็นทีนี้วิธีการแก้ดวงคุณฟังนะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตก ไม่ต้องเข้าหาหมอดูเลย เวลาจะเข้าหาหมอดูเข้าหาหมอดูตอนจิตสว่างตอนจิตเปิดตอนกำลังฟู่ เข้าใจหรือยัง วิธีการแก้ดวงง่ายๆนะคะเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกจิตตกไม่ต้องไปดูหมอค่ะไม่ต้องไปดูดวงค่ะนั่นแสดงว่าคุณดูให้ตัวเองก่อนไปดูหมอ คุณเศร้าคุณหมองคุณจิตตกวิธีการง่ายนิดเดียวค่ะฟังนะ1ถ้าไม่อยากเสียตังค์เลยสวดมนต์นั่งสมาธิ ทำจิตวิธีการฝึกจิตนี่คือโอ้โหเป็นการสะเดาะเคราะห์ขั้นเทพสวดมนต์นั่งสมาธิ9วันเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมง จิตจะเป็นยังไงก็ช่างว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าเราจะทำในขณะที่เราจะร้องไห้ก็ตามแล้วก็ส่งบุญพูดชื่อเลยพูดชื่อใครฟังนะหลายคน1พูดชื่อสามีหรือลูกที่คุณทะเลาะด้วยหรือคุณมีปากเสียงหรือคุณรู้สึกว่าดวงไม่เข้ากันเลยอะไรแบบนี้ค่ะ2เทวดาประจำตัวของคนคนนี้พูดชื่อนะคะ3เจ้ากรรมนายเวรของคนนี้ทั้งหมด3ชื่อที่คุณต้องเรียกทำแบบนี้ติดกัน9วันค่ะ9วันนั่งสมาธิสัก 10-20 นาทีที่เหลือสวดมนต์หรืออะไรก็ได้ภายใน1ชั่วโมงให้ครบภายใน1ชั่วโมง9วันติดกันแก้กรรมอันต่อไปการปล่อยสัตว์ชีวิตสัตว์ปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยสัตว์ใหญ่นะคะโคกระบือไปร่วมด้วย5บาท10บาทบริจาคโลงศพ
อืมอันเนี้ยนะ
อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
ครับ
บริจาคโลงศพกับทำบุญห้องน้ำ ฟังนะคะ4อันนี้ค่ะได้หมดเลยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทุกอย่างได้เลยถ้าคุณรู้สึกทุกข์มากคุณทำมัน4อย่างเลยนะคะ